อ่า
เขาก็เลยขอไปตั้งหลัก
วิดีโอนี้นะครับบันทึกภาพ
ไม่ได้ไปหนีแค่ไปตั้งหลัก แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวคนขับปาเจโร่เนี่ยมาหาตำรวจแล้วนะ
ความเปลี่ยนแปลงนะครับ รอบๆบริเวณสระน้ำ
ยินดีที่จะโดนดำเนินคดีก็โดนเรื่องขับรถโดยประมาทปรับไปเท่าไหร่นะ
นะครับหลังจากที่ เมื่อเกือบสองเดือนก่อน
สี่ร้อยบาท แล้วก็จะรับผิดชอบความเสียหายให้กับมอเตอร์ไซค์คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเดือดเพราะว่าตอนนี้ฝั่งปาเจโร่เองกับฝั่งมอเตอร์ไซค์อ่ะเขาตกลงกันได้เขาเคลียร์กันได้แล้ว
น้ำแห้งไปหมดนะครับ ตอนนี้น้ำมาพอสมควร นะครับ ได้ทำการปลูกบัว นะครับ ลงปลา แล้วก็เอา
มาถึงเรื่องเจ๊หงพิทบูคุณผู้ชมนะ
วัชพืชน้ำ มาไว้นะครับ
ต้องย้อนไปตั้งแต่ปีหกสาม
แล้วมาอัปเกรดปลาที่เราปล่อยไป
ปีหกสามตอนนั้นอยู่เลี้ยงไว้เจ็ดตัว
นะครับ
คอนโด
มีปลานิล
แล้วทีนี้มันก็
ปลาดุก
ลงมากัดคนอื่นไง
นะครับแล้วก็
อันนั้นปีหกสาม มาหกสี่ทำอะไร
ปลาหมอ
ปีหกสี่เนี่ยคุณผู้ชมมีทั้งขับรถที่มีซากสุนัขอ่ะ
นะครับ เราปล่อยไว้
เออแล้วขับไปแล้วมันชนเห็น
วันที่หก พฤษภานะครับ
แต่ล่าสุดนี้คุณผู้ชมนะอันนี้นิติบุคคลของคอนโดเดิม
ก็เกือบสองเดือนแล้ว นะครับเกือบสองเดือนแล้ว
ที่เจ๊หงเคยมาอยู่อ่ะเขาย้ายกลับเข้ามาไง
นะครับเกือบสองเดือนแล้วที่เรา ที่เราได้ปล่อยปลา
ปรากฏว่าเจ๊หง
นะครับ
เอาพระพุทธรูปเป็นปูนปั้นครับทุบหัวคุณแม่ตัวเองคุณผู้ชมฮะ
ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า ความเจริญเติบโตของปลาเป็นยังไงนะครับ
โอ้โหนี่นิติบุคคลเอามาให้ดูครับ
มาดูนะครับ
ดูสิคือพระพุทธรูปปูนปั้นยังแตกขนาดนี้
มาให้อาหารปลาไปนะครับ
เหลือเหรอ
ก็จะมีปลาดุกนะครับ
เจ๊หงเนี่ยมาอยู่คอนโดแห่งนี้อีกรอบหนึ่งเมื่อสักสามปีที่แล้วนี้นิติบุคคลเปิดเผยนะ
ปลาดุก เข้ามากินนะครับ ปลาดุกปลานิลก็อยู่
คุณแม่ของเจ๊หงในอายุหกสิบแปดปีก็มาอยู่ด้วย
ทาง
ตอนที่กลับมาช่วงแรกๆไม่ได้ก่อเรื่องอะไรครับ
ทางฝั่งนู้นครับปลานิลก็อยู่ทางฝั่งนู้น
แต่เห็นว่าเจ๊หงเนี่ยเอาพิษบูมาเลี้ยงไว้ในห้องอีกตัวหนึ่ง
นะครับปลานิลก็เดินนู้นปลาดุกก็ ตัว
แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรกับชาวบ้าน
โตพอสมควรนะครับ
จนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ตัวสวยนะครับเนื่องจากน้ำของเราไม่ใส
มีเรื่องครับ แต่ไม่ได้มาจากพิษบูนะมาจากเจ๊หงครับ
นะครับ ปลาดุกเลยจะเป็นสีขาวๆนะครับ
คือคุณแม่ของเจ๊หงที่อยู่กับเจ๊หงเนี่ยต่อว่าเจ๊หงเรื่องกินเหล้าแล้วก็เสพยาด้วย
นะครับ ก่อนคลิปนี้ผมก็ให้อาหารไป
เจ๊หงไม่พอใจ
ครั้งหนึ่งนะครับ
เถียงแม่
ให้อาหารไปครั้งหนึ่ง
แม่เนี่ยตบหน้าเจ๊หงไปสามครั้ง
ก็อาจจะ มากินไม่เยอะนะครับ
ทำให้สุนัข ที่เจ๊หงเลี้ยงไว้ไม่พอใจ
อ่า
จะกระโดดกัดคุณแม่
เมื่อคืนฝนตกนะครับ ตอนเช้า
แม่ก็ตีสุนัขเจ๊หง
ก็จะมีทางด้านฝั่งนู้นครับ
จังหวะที่กำลังตีสุนัขอยู่
ก็จะมีปลานิล
เจ๊หงเอารูปปั้นพระพุทธรูปยี่สิบนิ้วครับ
นะครับ ก็จะตัวประมาณสองนิ้วนะครับ
มาทุบหัวคุณแม่เลือดอาบเลย
ลอยขึ้นมานะครับ
หลังจากนั้นขว้างพระพุทธรูปลงมาด้านล่างจนแตกละเอียดแบบนี้คุณผู้ชมนิติบุคคลเขาเก็บไว้ครับหลังจากนั้นชาวบ้านก็ช่วยกันพาคุณแม่เจ๊หงเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลไปหาหมอ
ลอยขึ้นมาบริเวณเหนือน้ำมาเล่นน้ำ ฝนครับ นะครับบรรยากาศ นะครับ ปีนี้แรงกว่าปีที่แล้วนะครับปีนี้แรงกว่าปีที่แล้ว
แล้วก็มีการเรียกตำรวจมาดำเนินคดีครับ
นะครับ ปีนี้แรงกว่าปีที่แล้ว
หลังจากเจ๊หงโดนจับไปได้สองวันเจ้าหน้าที่ก็ปล่อยตัวเจ๊หงออกมาตอนนี้เจ๊หงก็ยังอยู่คอนโดชั้นเก้าเหมือนเดิมเลยคุณผู้ชมเนี่ยอาคารเนี้ย
นะครับ ปีที่แล้วนี่น้ำ ท่วมบริเวณ ตะพัก ด้านที่สองเลยนะครับ
ส่วนแม่เจ๊หงเพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลไปเมื่อวานนี้ครับ
ไม่สามารถลงไปยืนได้นะครับ
คุณแม่ก็กลัวนะกลัวเจ๊หงทำร้ายต้องฝากให้ทางพมและหน่วยงานที่เกี่ยวเกี่ยวข้องเนี่ยมาช่วยเหลือโดยด่วนเลยครับ
ปีนี้ยังไม่ถึงเลยนะครับยังไม่ถึงเลย ฝนแรงพอสมควร นะครับฝนแรงพอสมควร
ไปฟังนิติบุคคลเล่าเรื่องนี้หน่อยครับ
นะครับ ฝนแรงพอสมควรนะครับ
คือใจจริงอ่ะอยากให้ให้แยกเขาอ่ะไม่อยากอยู่ด้วยกันไง
บัวที่เราปลูกไว้ ประมาณเดือนหนึ่งก็ ติดแล้วนะครับ
เพราะ
ติดแล้ว
คือที่อยากให้แยกอ่ะ
นะครับติดแล้ว
เพื่อความปลอดภัยของตัวแม่เองไม่ใช่ว่าจะจับแม่กับลูกแยกไม่ใช่
โอเคครับ ปุ้งผักบุ้ง เอาจาก
เพราะเราสงสารแม่แม่เป็นอย่างนั้น
หัวกะโหลกมาเสียบ ก็แพร่กระจายพอสมควร
ส่วนนักข่าวก็ลงพื้นที่ไปครับพยายามจะไปถามกับเจ๊หงว่าทำไมไปทำร้ายแม่
แต่จะไม่ค่อยงามนะครับวัชพืชน้ำเนื่องจาก เราลงเราลงปลาเยอะนะครับ
แต่ว่าลูกบ้านกับนิติบุคคลคอนโดเนี่ยห้ามว่านักข่าวใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
ปลาดุกเนี่ยผมลงสามร้อยตัว นะครับปลาดุกลงสามร้อยตัว
กลัวว่าจะไม่ปลอด ครับเพราะว่า
แล้วนอกนั้นปลานิลปลาตะเพียน
ประตูห้องเจ๊หงเนี่ยเปิดอยู่ ถ้าออกจากลิฟต์ไปเนี่ยนะ
ปลานายปลาหมอ
แล้วเจ้าพิทบูตัวนั้นที่เจ๊หงเลี้ยงไว้เห็นหน้าปุ๊บมันอาจจะพุ่งเข้ามาก็ได้อาจจะเข้ามากัดนักข่าวได้
ลงประมาณอย่างละร้อยตัว นะครับ
เบื้องต้นทีมข่าวก็เลยแจ้งเรื่องไปยัง
ตอนแรกว่าจะลงเพิ่มวันนี้ปริมาณน้ำยังไม่ยังไม่ยังไม่เยอะนะครับ
รองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ
นะครับ
ซึ่งทางรองปลัดพมบอกว่าเดี๋ยวจะส่งเจ้าหน้าที่
ถ้า น้ำถึง ตะพักที่สองก็น่าจะลง
ลงพื้นที่มาตรวจสอบโดยเร็วที่สุดเลยครับนี่กลายเป็นว่า
ปลาเพิ่มอีกสักนิดสักหน่อยนะครับพอไว้หน้า
แม่เจ๊หงก็กลัวอันตราย คนในคอนโดก็กลัวอันตราย
หนาวหรือปีใหม่พอได้
นักข่าวเองก็กลัวเหมือนกันนะ
จับ มา เป็นอาหารสู่ญาติพี่น้อง
ไม่ถามแล้วนักข่าวดีกว่าถามดอมดีกว่า
ค่ะ
ในปีใหม่
ดอมเคยปวดปัสสาวะแล้วก็ขับรถไปแบบว่า
นะครับลูกหลานมา เยี่ยมมายามกัน นะครับ
ต่างจังหวัดแล้วต้องลงมาปัสสาวะข้างทาง
สำหรับคลิปวิดีโอ นี้ ในการ
โอ้ก็ต้องแอบจริงๆนะแอบเข้าข้างทาง
บันทึกความเปลี่ยนแปลงของสระน้ำก็ขอ
และมีกระบวนการบอกกล่าวอะไรก่อนไหม
จบการรายงาน
อาจจะต้องขอไหว้เจ้าที่
ไว้เพียงเท่านี้
เชื่อเรื่องนี้ไหมหรือว่าเคยทำไหม
นะครับ
เคยจังหวะนั้นน่ะไม่ได้บอกเจ้าที่เจ้าทางรูดซิป
วัน พุธที่ยี่สิบแปด
เออคือแต่บางคนเขาเขากลัวผีเขาบอกว่า
มิถุนายนสองพันห้าร้อย หกสิบหก ขอบคุณครับ
ห รืออะไรก็ว่ากันไป